ทำกินได้
โครงการของพระราชบัญญาเนี่ยแล้วเขาเลยเอาป่า ที่อยู่ในป่าดงเนี่ยแร่เขาก็คุ้นเอานี่ มาทำกินเลยเนี่ยโอ้ เขาได้ดีจริงๆ
ก็เราก็อยู่ทุกคนบ้านแต่ก่อนก็ไม่ใช่อย่างนี้อ่ะแต่ก่อนก็เป็นอย่าง
ใช่
เป็นไอ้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 ไม้ไผ่ตั้งๆกันอ่ะ
ที่ไม้ไม้ไผ่ขี้ฟ้า
เออไม้ไผ่ขีฟากตั้งๆอย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้มีไม้มีอะไรอย่างนี้หรอกตลาด
ใช่ครับ แล้ว
ตลาดสวนกำแพงเพชรเนี่ย
กำแพง แล้วมันมีเอ่อตอนแรกมงมีหกแต่มูเซอร์มีสี่แต่ปรากฏว่ามูเซอร์ขายจริงกว่ามงก็ถอยกลับทีนี้เรา มูเซอร์ก็จะมีความสันทัดมากกว่าแล้วผมก็ไปเปิดตลาดเอาตลาดมูเซอร์มาตั้งเพื่อให้ให้กระจายสินค้าแต่เอาสินค้าจากป่าคาไปขายตอนนั้นก็ทำให้ทุกคนมีรายดีรายได้ดีและอยู่กัน
พอดีก็ โชคดีเหมือนกันได้ดี ลูกผมอะเรียนจบปริญญาห้าคนแล้วก็ได้บ้าน
นะ ครับ
หลังหนึ่งสองล้านห้าพูดตรงๆนะ
อ่าฮะ
แล้วก็นี่ได้แก่แก่เล็กแก่น้อยมา
สร้างบ้านหลังนี้อีก
สร้างบ้านหลังนี้ให้
หลังเก่าอะ
อ่าครับครับ
ที่มองเห็นนั่นน่ะไอ้หลังเขียวๆนั่นก็ใช่หมดแล้วนะ
ใช่ใช่ชั่วลูกชั่วหลังอ่ะแล้วแต่เราจะอยู่ได้
ครับครับ
แต่อยู่ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ให้แต่อยู่ได้ก็อยู่ชั่วลูกชั่วหลัง
ไปค้าขายหมดแล้ว
อยู่นั่นหมด
ไปทำโน่นทำมีมาเก็บเก็บพวกผลประโยชน์ในไร่เช่นปลูกเงาะไว้ปลูกอะไรไว้ก็มาเก็บไปขายกัน
เออใช่ แค่นั้นแหละ
ใช่
ก็ไปฝากผมทุกปี
อ๋อ
ไม่ถึงก็ฝากทุกปี
เขาคงอาจจะมีเวลามาทำไม่มีเวลาไม่รู้นะเขา
อ่า
งานเยอะนะ
สำหรับคนที่มีทุนนะผมผมอยากแนะนำให้ปลูกทุเรียน พืชตัวอื่นไม่ต้องไปลงเยอะ
มัน
สำหรับคน
มันทุเรียนดีที่เนี่ย